พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จากความเข้าใจสู่การเห็นจริง ในค่ำคืนนี้ ขอเชิญทุกท่านวางภาระของวันลง แล้วเดินทางต่อสู่พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 เล่มหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงพาผู้ฟังจากการรู้ตามตำรา ไปสู่การรู้จากประสบการณ์ตรง ไม่ใช่แค่เข้าใจว่าชีวิตไม่เที่ยง แต่ให้เห็นว่ามันกำลังเปลี่ยนในขณะนี้เอง จากความรู้สู่การภาวนา ในเล่มนี้ พระพุทธองค์ทรงเน้นซ้ำว่า ธรรมะไม่ใช่เรื่องท่องจำ แต่คือเรื่องของการดู การรู้ การสังเกต กายที่หายใจ ใจที่คิด อารมณ์ที่เกิด ทั้งหมดคือสนามฝึก เป้าหมายของการเรียนธรรมะ ไม่ใช่เพื่อชนะการถกเถียง แต่เพื่อให้ทุกข์เบาลงจริง ถ้ายังโกรธง่าย ยังทุกข์นาน แปลว่ายังมีสิ่งให้ดูต่อ กายคือประตูแรก พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 เริ่มจากสิ่งใกล้ตัวที่สุด คือ ลมหายใจ การเดิน การยืน การนั่ง การนอน กายไม่ได้อยู่นิ่ง แต่มันเคลื่อนไหวตลอด ถ้าเห็นกายตามจริง ใจจะเริ่มสงบ ใจคือสนามใหญ่ เมื่อกายถูกดู ใจจะค่อยๆชัด ความคิด ความกลัว ความอยาก ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องดัน แค่รู้ ตัวอย่างเล็กๆ กำลังฟังเสียง ถ้ารู้ว่าได้ยิน แค่นั้นคือสติ ไม่ต้องเพิ่มเรื่องว่า ใคร ดีหรือร้าย เล่มนี้สอนอะไรเป็นพิเศษ สอนให้เห็นว่า การหลุดพ้นไม่ได้เกิดจากการหนีโลก แต่เกิดจากการอยู่กับโลก โดยไม่ถูกโลกครอบงำ ฝากไว้ก่อนจบตอน คืนนี้ลองเลือกหนึ่งอย่าง ลมหายใจหรือการเคลื่อนไหวของกาย ดูเฉยๆ ไม่ต้องแก้ นี่คือก้าวแรกของเล่ม 16 รูปนาม โครงสร้างของชีวิต ในตอนก่อน เราเริ่มจากการหันกลับมาดูกายใจตรงๆ ในตอนนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะพาเราลึกขึ้นอีกขั้น สู่การดูว่า สิ่งที่เราเรียกว่าตัวเรา แท้จริงประกอบด้วยอะไร พระพุทธองค์ใช้คำว่า รูปและนาม รูปคืออะไร รูปคือส่วนที่เป็นกาย เป็นวัตถุ ลมหายใจ การเคลื่อนไหว ความตึง ความสบาย ทั้งหมดนี้คือรูป นามคืออะไร นามคือส่วนของใจ ความรู้สึก ความจำ ความคิด ความตั้งใจ การรับรู้ ทั้งหมดนี้คือนาม ชีวิตคือการทำงานร่วมกัน รูปกับนามไม่ได้แยกจากกัน ปวดฟัน กายรู้สึก ใจรำคาญ เสียงดัง หูรับ ใจสะดุ้ง กายกับใจหมุนไปพร้อมกัน ทำไมต้องเห็นรูปนาม เพราะไม่เห็นเราจะรวมทุกอย่างเป็น ฉัน ฉันปวด ฉันโกรธ ฉันล้มเหลว แต่ถ้าเห็นเป็นรูปนาม จะเหลือแค่ ความตึงในกาย ความคิดในใจ ความหนักจะลดลง แบบฝึกง่ายๆ ตอนนี้ รู้ว่ากายนั่ง รู้ว่าลมหายใจเข้าออก แล้วดูว่ามีความคิดอะไรผ่านมาบ้าง ไม่ต้องตาม แค่รู้ว่าเป็นนาม พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 เน้น การแยกเห็นรูปนามคือก้าวแรกของปัญญา เมื่อไม่รวมเป็นตัวตน ความยึดจะเริ่มคลาย อิริยาบถทั้งสี่ภาวนาได้ทั้งวัน ในตอนก่อน เราเห็นว่า สติสามารถฝึกได้ทุกอิริยาบถ ในตอนนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะพาเราไปอีกขั้นหนึ่ง สู่การฝึกสติในชีวิตประจำวันจริงๆ พระองค์ทรงสอนว่า ไม่ใช่เฉพาะตอนนั่งหลับตาเท่านั้นที่ภาวนาได้ อิริยาบถทั้งสี่ เดิน ยืน นั่ง นอน ทุกอิริยาบถคือสนามฝึก เดินก็รู้ เดิน รู้ว่ากำลังเดิน รู้เท้าที่สัมผัสพื้น รู้การเคลื่อนไหว ไม่ต้องท่อง ไม่ต้องคิด แค่รู้ตรงๆ นั่งก็รู้ นั่ง รู้ว่ากายนั่ง รู้ลมหายใจเข้าออก รู้ความตึง คลาย ทำกิจกรรมก็รู้ ล้างหน้า กินข้าว ขับรถ รู้การเคลื่อนไหว รู้ใจที่คิด ทำไมต้องฝึกแบบนี้ เพราะชีวิตจริงไม่ได้เกิดเฉพาะบนเบาะ ความโกรธเกิดตอนทำงาน ความกลัวเกิดตอนคุยกับคน ถ้ามีสติแต่ตอนนั่งก็พลาดจุดสำคัญ ตัวอย่างง่ายๆ มีคนแซงรถ ถ้าไม่รู้ทัน ใจเดือด ถ้ารู้ว่าใจสะดุด กายตึง วงจรจะสั้นลง พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 เน้น ว่าสติในชีวิตจริง คือทางสายตรง ไม่ต้องรอเวลา ไม่ต้องสถานที่พิเศษ เวทนา จุดตัดของทุกข์ ในตอนก่อน เราเห็นว่าสติสามารถฝึกได้ทุกอิริยาบถ ในตอนนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะพาเรามาดูจุดสำคัญที่สุดจุดหนึ่ง คือ เวทนา หรือความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยเฉยๆ นี่คือประตูที่ตัณหาเข้ามา เวทนาเกิดก่อนเรื่องราว ก่อนจะคิดยาว ก่อนจะโกรธเป็นชั่วโมง มีความรู้สึกสะดุดเล็กๆ เกิดขึ้นก่อน อุ่น ตึง วิว หนัก นี่แหละคือเวทนา ถ้าไม่รู้ทัน ใจจะรีบตีความ ดีเท่ากับอยาก ไม่ดีเท่ากับผลัก แล้วเรื่องก็ยาว แบบฝึกตัดวงจร เมื่อรู้สึกไม่สบายใจ อย่าถามว่าใครผิด ลองถามว่า ตอนนี้กายรู้สึกอย่างไร ดูตรงนั้นก่อน อยู่กับเวทนาโดยไม่ต่อเรื่อง ไม่ต้องไล่ ไม่ต้องกด แค่ดู เวทนาเปลี่ยน อ่อน แรง แล้วดับ พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 ชี้ว่า ผู้ที่เห็นเวทนาตามจริงจะไม่ถูกมันลากไปไกล ถอนอุปทานทีละชั้น วางอย่างเข้าใจ ในตอนก่อน เราเห็นว่า เวทนาเป็นจุดตัดของทุกข์ ในตอนนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะพาเราลึกเข้าไปอีกชั้น สู่การคลายอุปทานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อุปทานคืออะไร อุปทานไม่ใช่แค่ความอยาก แต่คือการถือเอาเป็นตัวเรา เมื่อถือใจก็หนัก ถอนอย่างไร ไม่ใช่สั่งใจให้ปล่อย แต่คือการเห็นตามจริง เห็นว่ากำลังก่อ ชั้นแรก ยึดในความสุข สุขมา กลัวหาย นี่คืออุปทานแบบหยาบ ชั้นถัดมา ยึดในความเห็น คิดว่าเราถูก ใครแย้ง ใจตึง ชั้นลึก ยึดในตัวตน ฉันเป็นแบบนี้ ฉันต้องได้ นี่คือรากลึกสุด วิธีคลาย ถามใจเบาๆว่า ตอนนี้ยึดอะไรอยู่ แค่เห็น แรงเกาะจะอ่อนลง พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 สรุปว่า การเห็นอุปทานคือทางตรงสู่ความเบา
ไตรลักษณ์ในชีวิตจริง เห็นตามนี้ใจจะเบา ในตอนก่อนเราเห็นการถอนอุปาทานทีละชั้น ในตอนนี้พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะพาเราเห็นความจริงที่พระพุทธองค์ทรงย้ำเสมอ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ใช่คำท่อง แต่คือสิ่งที่สังเกตได้ตรงๆ อนิจจัง ไม่เที่ยง ลมหายใจเข้า ออก ความคิดมา ไป อารมณ์แรง แล้วเบา ไม่มีอะไรหยุดนิ่ง ทุกขัง ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สิ่งใดต้องคอยรักษา สิ่งนั้นเป็นภาระ ร่างกายต้องดูแล ใจต้องระวัง ถ้าไม่เห็นจะทุกข์ซ้ำ อนัตตาไม่ใช่ตัวตนถาวร อารมณ์เกิดเอง ดับเอง ความคิดผุด หาย ถ้าเป็นตัวเรา เราน่าจะสั่งได้ แต่สั่งไม่ได้ ดูในเหตุการณ์จริง รถติด ใจหงุดหงิด ดูดีๆ มีแค่เสียง ความร้อน ความคิด ไม่จำเป็นต้องมี ฉันกำลังโดนทำร้าย พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 สอนว่า เมื่อเห็นไตรลักษณ์บ่อยๆ ใจจะค่อยๆคลาย สมาธิเป็นฐานของปัญญา ใจตั้งมั่นจึงเห็นชัด ในตอนก่อนเราเห็นไตรลักษณ์ในชีวิตจริง ในตอนนี้พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะเน้นอีกครั้งว่า การเห็นตามจริงต้องอาศัยใจที่ตั้งมั่น นั่นคือสมาธิ สมาธิไม่ใช่ความนิ่งทื่อ สมาธิคือใจที่อยู่กับสิ่งเดียว ไม่ฟุ้งง่าย เหมือนน้ำใส เห็นก้นบ่อ สมาธิในชีวิตจริงไม่จำเป็นต้องนั่งนาน แค่รู้ลมหายใจ รู้กายที่เคลื่อนไหว ก็เป็นสมาธิพื้นฐาน สมาธิกับปัญญา เมื่อใจนิ่งพอจะเห็นการเกิดดับ ตรงนั้นปัญญาจะเกิดเอง ถ้ามีแต่สมาธิ ใจสงบ แต่ยังยึด ถ้ามีแต่คิด เข้าใจหลัก แต่ใจยังฟุ้ง ทางสายกลาง ทำใจนิ่งเพื่อดู ดูเพื่อวาง พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 สรุปว่า สมาธิไม่ใช่จุดจบ แต่คือประตูของปัญญา ออกจากวัฏจักร เห็นเหตุ ปล่อยที่เหตุ ในตอนก่อนเราเห็นว่าสมาธิเป็นฐานของปัญญา ในตอนนี้พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 จะพาเรามาดูภาพใหญ่ของการพ้นทุกข์ ไม่ใช่การหนีโลก แต่คือการไม่ถูกโลกครอบ วัฏจักรซ้ำซ้อน เหตุ ผล ยึด ทุกข์ เหตุใหม่ ถ้าไม่รู้ทันจะวนไม่จบ จุดตัดของวงจรอยู่ตรงการรู้ทันเวทนาก่อนจะต่อเป็นเรื่อง พระองค์สอนให้แก้ที่ต้นทาง ไม่ใช่ที่ปลาย ไม่ใช่รอให้โลกเปลี่ยน แต่เปลี่ยนวิธีเห็น ทางที่เดินได้จริง ศีลทำให้ใจไม่ฟุ้ง สมาธิทำให้ใจตั้ง ปัญญาทำให้ใจวาง วันนะวันละนิด รู้ทันหนึ่งครั้ง คือออกจากวงหนึ่งรอบ พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 ย้ำว่า ทางพ้นทุกข์คือกระบวนการ ไม่ใช่เหตุการณ์ฉับพลัน สรุปภาพใหญ่ ทางภาวนาตามพระไตรปิฎกเล่มที่ 16 ตลอดหลายชั่วโมงที่ผ่านมา เราเดินผ่านคำสอนสำคัญของพระไตรปิฎกเล่มที่ 16 ตั้งแต่การดูร่างกาย การเห็นรูปนาม การมีสติในทุกอิริยาบถ เวทนา อุปาทาน ไตรลักษณ์ สมาธิ ทางออกจากวัฏจักร ตอนสุดท้ายนี้เราจะรวมทุกอย่างเป็นภาพเดียว แก่นของเล่มที่ 16 คืออะไร สรุปสั้นๆ คือ รู้กายรู้ใจตามจริง ถอนความยึด เดินสู่ความเบา ทุกอย่างเริ่มจากการเห็น ไม่ใช่การคิด แต่คือการดูตรงๆ ลมหายใจ ความตึงในอก ความคิดที่ผุด พระองค์ไม่ได้ให้เชื่ออย่างเดียว แต่ให้พิสูจน์ในชีวิตจริง ดูว่าพอยึด หนัก พอรู้ เบา ทางสายกลางในชีวิตประจำวัน ไม่ต้องหนีโลก ไม่ต้องสุดโต่ง แค่มีสติในสิ่งที่กำลังเกิด ใช้ได้กับทุกคน ไม่ต้องเป็นนักบวช แค่เป็นคนที่อยากทุกข์น้อยลง ปิดท้าย พระไตรปิฎกเล่มที่ 16 ไม่ใช่ตำราสูงส่ง แต่คือคู่มือฝึกใจ ถ้าฝึกต่อเนื่อง ใจจะค่อยๆ เปลี่ยน